มาเพื่อนๆ มากินลูกชิ้นกัน นี่ พอดี ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับฝนตก ผมก็เลยออกไปซื้อลูกชิ้นมากินนะครับ นี่ก็ชุดผัก ผมคิดว่าจะรออยู่จับอึ่งนะเพื่อนๆนะ ถ้าโชคดี แตงกรอบมาก ถ้าโชคดีก็จะได้อึ่งนะครับไปต้ม ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่หยุดเลยแต่อึ่งก็เริ่มร้องแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ทุ่มกว่าๆแล้ว เดี๋ยวผม กินลูกชิ้นอิ่มเดี๋ยวผมก็จะออกไปหาดูอึ่งสักนิดนึงเผื่อจะหมานเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่คลิปนี้ก็นี่นะครับ มื้อเย็นผม ลูกชิ้นทอด ร้านเขาก็อยู่ตรงทุ่งธนาแลนด์นะเพื่อนๆลูกชิ้นเขาก็อร่อยอยู่นะครับ ถ้าใครผ่านมาแถว ทุ่งธนาแลนด์นะครับก็แวะอุดหนุนน้องเขาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัว กินลูกชิ้นต่อก่อนครับบ๊ายบายครับผม กำลังร้อนๆได้ที่เลย